วันนี้อาจารย์แพตตี้จะมาบอกนะวิธีการที่จะทำยังไงถึงจะขายของออนไลน์ได้หลักล้านนะคะ วันนี้ใครเข้ามาคนนั้นโชคดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลย เพราะว่าวันนี้เราจะฝากคลิปนี้เอาไว้ให้ทุกคนที่อยากจะได้กำไรหลักแสนหลักล้านต่อเดือนนะคะ ใครอยากได้แล้วช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปหน่อยนะ วันนี้อาจารย์แพตตี้จะมาบอกวิธีการเริ่มต้นนับหนึ่งเลย วันนี้ก็เดือนมกราคมแล้วนะคะอยู่ในโรงเรียนนะคะ วันนี้แพตตี้มาถ่ายทำรายการอายุน้อยร้อยล้านที่โรงเรียนสอนออนไลน์ของบริษัท The Icon Group นะคะ เป็นโรงเรียนที่ผลิตนะแม่ค้าออนไลน์นะธุรกิจออนไลน์ให้ได้กำไรหลักล้านต่อเดือนเขาทำได้จริงๆนะคะ วันนี้รายการทีวีอายุน้อยร้อยล้านก็เลยมาถ่ายทำที่นี่นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูรายการกันนะถ่ายทำก่อนยังไม่ได้ออกอากาศนะคะแพตตี้จะมาบอกเคล็ดลับก่อนว่าตัวแพตตี้เองนะคะก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สวยนะคะ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พอลแล้วก็อยู่ที่ The Icon Group มาเนี่ย1ปีกว่าๆแล้วนะคะทำยังไงทำไมถึงได้เดือนละล้านอยากรู้ไหมล่ะอยากรู้นะ ไม่รู้แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่อยากรู้ก็อยากบอกนะคะ ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ ขออนุญาตแชร์ได้เลยค่ะ แชร์ได้เลยค่ะนะคะก่อนอื่นเลยเล่านิดนึงสัก1นาทีก่อนว่าจริงๆแล้วแพตตี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้หรือมีวิชาเรื่องออนไลน์เลยนะคะ ไม่รู้เลยนะคะ แต่รู้ว่ายังไงก็ตาม ออนไลน์มาแน่ๆนะคะ ออนไลน์มาแน่ๆแพตตี้ก็เลยค่ะตั้งใจมากๆที่อยากที่จะเรียนวิชาออนไลน์ แต่จริงๆอยากเรียนไปทำธุรกิจของตัวเองนะคะ เพราะในหัวสมองเราเนี่ยมันคิดว่าโอเคการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันต้องรวยมันต้องทำชีวิตที่ดีขึ้นแน่ๆนะคะมันต้องรวยนะคะ แต่ยุคในอดีตกับยุคนี้มันไม่เหมือนกัน จริงๆก็คิดแค่ว่านะคะ อยากจะมาเรียนวิชาออนไลน์เพื่อไปทำร้านของตัวเองให้ร้านของตัวเองมีคนเข้าเยอะๆแต่เอาจริงๆแล้วโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนเนี่ยแพตตี้ก็เลยตั้งใจทำนะคะ ที่นี่นะคะเขาสอนแบบจริงจังมากๆตั้งแต่วันแรกที่แพทเข้ามาเลยนะคะ สอนอะไรบ้าง สอนให้แพทเนี่ยสร้างตัวตนบน Facebook ค่ะ สอนให้แพทสร้างเพจบน Facebook แต่เพจที่เขาสอนน่ะไม่ใช่เพจธรรมดา เป็นเพจที่มีคนติดตามเยอะๆ แล้วก็มีวิธีการมี6เสาหลักว่าจะสร้างเพจให้มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยต้องเริ่มต้นนับหนึ่งยังไงนะคะ แพทก็ไม่มีความรู้ไงแพทก็ทำตามอาจารย์นะคะ ก็เริ่มมีคนติดตามเพจแพทเยอะเลยนะคะเมื่อก่อนเนาะ แล้วแพทก็เริ่มใช้วิชายิง ad โฆษณา โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็น อาวุธลับที่นักธุรกิจออนไลน์หรือแม่ค้าออนไลน์ต้องไม่พลาดนะคะ และไอวิชายิง ad โฆษณาเนี่ยเวลาแพทไปเรียนที่อื่นแพงมากค่ะ แพงมากหลักหมื่นถ้าจะเรียนกับคนเก่งๆนะต้องเสียตังค์เป็นหมื่นเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะไม่ต้องเสียขนาดนั้น แล้วเรียนได้ยาวๆตลอดชีพ มีคลิปวิดีโอให้ มีห้องเรียนให้ มีอาจารย์ มีโค้ชสอนแบบจับมือทำนะคะ ก็คือการยิง ad โฆษณา มันมีหลายแบบนะ การยิง ad โฆษณาเนี่ยไม่ใช่ว่ายิงแบบเดียว จบนะ โอ้โห มีตั้ง 11 แบบ 11 วัตถุประสงค์ แล้วกว่าจะยิงแต่ละแบบต้องมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์สินค้าเราก่อนว่าเราจะใช้วัตถุประสงค์ไหนเพื่อให้เหมาะกับสินค้าของเรา เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเรา โอ้โห มันละเอียดอ่อนมากๆนะคะ แพทใช้เวลาเรียนเนี่ยยิง ad นะคะ 1 ปีเต็มๆเลย จึงสร้างผลลัพธ์ได้กำไรเดือนแรกๆก็หลักหมื่น ต่อไปก็ 30,000 นะ หลักแสน หลัก 300,000 4-5 แสน แล้วก็เดือนที่แล้วแพทกำไรหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ก็จากโรงเรียนนี้แหละนะ ไม่ได้ไปเรียนที่อื่นนะ จากโรงเรียนนี้แหละ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาการขายของออนไลน์นะคะ จริงๆแล้วหลายๆคนนะคะ คิดว่าขายของออนไลน์มันง่าย เมื่อก่อนแพทก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แพทก็เลยไปหาสินค้าไปหา Product มาเพื่อที่จะมาเป็นเจ้าของแบรนด์เอง แล้วก็มาขายของออนไลน์เองนะคะ แต่ เอาจริงๆ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่แพทคิดนะคะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่แพทคิดเลย มันไม่ใช่การโพสต์ การไลฟ์สดแล้วขายได้ มันมีหลายองค์ประกอบมากๆนะคะ หลายองค์ประกอบมากๆ แพทก็เลยเข้าใจค่ะ ว่าการที่เราจะขายของออนไลน์ได้หลักแสนหรือหลักล้านเนี่ย มันต้องมี mindset ค่ะ แล้วก็คนที่มาให้ mindset แพทได้ดีมากๆ ก็คืออดีตแม่ค้าขายแซนด์วิชข้างถนน อาจารย์สวยนั่นเอง อาจารย์สวยนี่นะคะ เป็นอดีตแม่ค้าขายแซนด์วิชข้างถนน แล้วก็ประสบความสำเร็จ ขายออนไลน์จนซื้อคอนโด ซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ซื้อรถไฮเปอร์คาร์ ล่าสุด เธอออกรถเฟอร์รารี่เงินสด คุณรัตนา สวัสดีค่ะ ออกรถเฟอร์รารี่เงินสดนะคะ และวันนี้ รายการอายุน้อยร้อยล้านก็มาถ่ายถามว่าทำยังไงอ่ะ ทำไมเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชเมื่อ2ปีที่แล้ว แต่พลิกชีวิตขนาดนี้นะคะ คนนี้แหละเขาสอนแพท จนแพทเนี่ยสามารถมีกำไรหลักล้าน แล้วก็วันนี้แพทก็มีเงินสดๆไปซื้อที่ดินไปสร้างบ้านได้นะคะ มันแหมโลกออนไลน์เนี่ยมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะเลย นี่คือวิชา 3 วิชาหลักที่เราจะสอนกัน สอน 3 วันเลยนะคะ คุณจะได้เรียน 3 วันนี้ และแน่นอนปีนี้ปีใหม่นะคะ แพทต้องมีของแถมให้สำหรับใครที่อยากเรียนอยากลงทะเบียนนะคะ 98 บาท 98 บาท แพทแถมให้อีก 2 วัน 2 วิชา นั่นก็คือวิชา TikTok โอ้โห วิชานี้บอกเลยนะคะ ไปเรียนกับใครก็ไม่เหมือนเรียนกับอาจารย์สวยอะ่ะ เพราะอาจารย์สวยท่านเป็น TikToker เมืองไทย โพสต์อะไรลงไป 10 ล้านวิวทั้งนั้นเลย แพทก็เลยแถมวิชานี้ให้นะคะ อาจารย์สวยเนี่ยอยากจะถ่ายทอดกลยุทธ์ อยากจะถ่ายทอดวิธีว่าทำยังไงทำไมโพสต์อะไรก็ได้ 10 ล้านวิวนะคะ และอีกหนึ่งวิชาก็คือวิชาการขายของบน IG ใครอยากได้เคล็ดลับการขายของแบบการตลาด0บาท ไม่ต้องยิง ad แค่แต่งรูปสวยๆนะคะ ก็มาเรียนวิชา IG และวิชาแต่งรูปได้ เราสอนรวมทั้งหมด 5 วันด้วยกัน 5 วันนะ แต่ ราคา 98 บาท